สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับลีโออาทิตย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัดม่วน Lifestyle วันศุกร์ที่ 1 กันยายน พศ 2566 เช้าวันใหม่วันแรกของเดือนกันยายน ก็ขอให้แม่ๆทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวสารนะคะ เมื่อวานห้องข่าวบันเทิงก็ได้โพสต์ ข้อความสั้นๆว่า ใครกันคือนักร้องในดวงใจของทุกคน แฮชแท็กห้องข่าวบันเทิง ถามมาตอบไปเลยค่ะแม่แม่ แม่แม่เข้าไปที่เพจ ห้องข่าวบันเทิง แล้วก็ไล่หาภาพชมพูแดงรูปนี้ แล้วก็เม้นตอบเลยค่ะ แม่แม่เม้นตอบในช่องแสดงความคิดเห็นนะคะ แม่แม่ต้องเข้าไปที่เพจห้องข่าวบันเทิง แล้วก็ไล่หารูปสีแดงหรืออมชมพูแดงนี่แหละนะ แล้วก็จิ้มเข้าไป พิมพ์ชื่อลงไปในช่องแสดงความคิดเห็นนะคะ ทำกันเป็นเนาะ ถ้าไม่เป็นก็ให้ลูกให้หลานให้ใครก็ได้ที่พอจะทำเป็นนะคะ ให้ช่วยพิมพ์ชื่อเข้าไป ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะแม่ๆวันนี้ลูกชายมาแล้วค่ะในรายการไมค์หมดหนี้ ห่างหายไป2วันแม่ๆคิดถึงใช่ไหมคะ วันนี้ลูกชายกลับมาแล้วนะคะ ก็ แม่ๆอย่าลืมติดตามรายการไมค์หมดหนี้เข้าไปให้กำลังใจลูกชายเหมือนเดิมค่ะ กำลังใจดีๆมีให้กันเสมอ เมื่อเช้าแอดเข้าไปดูในกลุ่มบ้านรักน้องลีโอ มี FC แม่ๆหลายท่านก็ได้โพสต์นะคะว่าวันนี้ลูกชายกลับมาแล้วในรายการไมค์หมดหนี้ แอดก็เลยมาส่งต่อให้แม่ๆได้รับทราบกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ห้องข่าวบันเทิง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากบ้านรักน้องลีโอ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ